สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่แป้งกับพี่คิตตี้กลับมากับพอดแคสต์ของ SOL Edu Thailand อีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ topic ที่เราจะมาคุยกันคือ
เปรียบเทียบระหว่าง TAFE กับ private college ในออสเตรเลียเนาะว่า
อืม ใช่
มีความแตกต่างกันยังไงทั้งในเรื่องของการเรียนค่าใช้จ่ายหรือรวมถึง facility opportunity ต่างๆเนาะพี่แป้งจะมาช่วยไขข้อข้องใจของน้องๆหลายๆคนที่ถามเข้ามา
ใช่ ใช่แล้ว เพราะว่าเวลาน้องๆจะตัดสินใจ อ่าโรงเรียนอะไรเงี้ย เราก็มักจะยื่นอ่าตัวอย่างแล้วก็ list ของโรงเรียน
อืม
หลายๆโรงเรียนไปให้น้องเลือก ส่วนใหญ่น้องๆก็จะมีคำถามกลับมาว่า
ใช่
พี่แป้งทำไม TAFE แพงจัง
อืม
แล้วหนูจะเลือก TAFE ดีไหมคะ หรือว่าจะเลือกโรงเรียนอื่นดี
อืม อื่นๆอืม
มันมีผลยังไงอะไรกับชีวิตหนูวีซ่าหนู
อืม
การเรียนหนู การหางานทำของหนูไหมอะไรเงี้ย
อืม อืมใช่
อันวันนี้พี่แป้งก็จะเอาคำถามรวบรวมคำถามที่เพื่อนๆถามเข้ามาตอนที่เรา consult มาแชร์ให้กับน้องๆชาว
อืม
SOL Edu ฟังนะคะ เผื่อใครที่กำลังตัดสินใจที่จะลงเรียนต่อก็อาจจะเอาข้อมูลนี้ไปช่วยในการตัดสินใจได้เนาะ
ใช่ อยากให้พี่แป้งพูดถึงว่าหลักๆเลยที่มีความแตกต่างระหว่าง TAFE กับโรงเรียนอื่นเนี่ยที่เราเห็นชัดเจนคืออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบยกตัวอย่างมาเลยเช่นอาจจะเป็นในในเรื่องของการเรียนการสอนก่อนก็ได้ค่ะอืม
อืม อืมโอเคอ่าถ้าความแตกต่างที่พี่เห็นหลักๆเลยจากการไปเยี่ยมชมโรงเรียน
อืม
จากการคุยกับเจ้าหน้าที่สถาบัน แล้วก็จากที่น้องๆ feedback กลับมาให้เราด้วย
อืม
การเรียนการสอนระหว่าง TAFE กับอ่า private college ทั่วๆไป จะไม่ได้แตกต่างกันมากเอาจริงๆ
อ
ก็แล้วแต่อาจารย์ที่เราไปเจอเจอด้วยว่าง่ายๆคือหลักสูตรของเขาไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรยกตัวอย่างเช่น
ืม อืม
commercial cookery ใน TAFE กับ commercial cookery ใน college ทั่วๆไป มันเป็นหลักสูตรที่ได้รับการรับรองโดยกระทรวงศึกษาเหมือนกัน แล้วก็เรียนเนื้อหาเหมือนกัน
อืม อ่า
ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเจอคุณครูที่ถูกโฉลกกับเราไหม
อ่าโอเค
สอนแล้วเอ่อเราแบบคลิกกันไหม
อื
อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลือกไม่ได้
ม
บางทีไปเธอเจไปที่
จริง
TAFE ก็อาจจะแบบเจอครูที่แบบอืม
อืมอืมใช่ใช่ใช่
นะเอออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเราไม่ไม่ไม่ถูกใจหรือว่าไปโรงเรียน private college ก็อาจจะไปเจอคุณครูที่ถูกใจหรือไม่ถูกใจเราก็ได้แต่ว่ารับรองได้เลยว่าเนื้อหาเหมือนกัน
อืม
แล้วก็หลักสูตรเหมือนกัน
โอเค
ที่แตกต่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือราคา
อืม อืม
อืมต้องยอมรับเลยว่า ราคาค่าเทอมของ TAFE เนี่ยจะค่อนข้างสูง
อืม
กว่า college ทั่วๆไป
อืม
อย่างน้อยๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
จริงจริงเห็นชัดมากว่าราคาต่างกัน
อืม ใช่เห็นชัดมาก
อืม
ทำไมก็ต้องยกความดีให้ทาง TAFE เขานิดนึงตรงที่หนึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนว่า Facility เขาฮารุฮารากว่าอืม
อืม ใช่ เขาดูเป็นโรงเรียนในอุดมคติที่เรามองว่าแบบนี้คือโรงเรียนมากก่ว่าที่จะเป็น
ใช ใช่
อ่าอยู่ในตึกอะไรอย่างนี้เออ
ไม่รู้สมัย เออไม่รู้สมัยจีแบบว่าตอนที่จีตัดสินใจมาเรียนอะไรเงี้ยเรากับเพื่อนๆเคยคุยกันไหมว่ามหาวิทยาลัยตึกแถวหรือ college ตึกแถวกับอันนี้มี campus
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องที่ช็อก
ใช่ไหม
คือทีแรกเราไม่ได้แบบคิดว่าเราจะเข้าไปเรียนในตึกคล้ายๆออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยที่จะมีห้องเรียน
อืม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 
แต่ว่าถามว่าเข้าไปมันก็จะมีห้องให้พัก
อืม
มีห้องรับประทานอาหาร มีห้องสมุด
อืม
เล็กๆอะไรอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าแค่อยู่ใน
อืมอืมอืม
building เนาะเพราะว่าแบบเมืองเขาก็เนาะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ใช่
ของ TAFE เนี่ยด้วยความที่เขารับทั้งเด็ก domestic แล้วก็ international แล้วก็เป็นของ
อืม
government ฉะนั้น
อืม
facility เขาจะเหมือนกับมหาวิทยาลัยคือแบบว่า
ใช่
มีพื้นที่ที่กว้างใหญ่โต
อืมมีสัดส่วนอืม
อะไรเงี้ย ใช่มีแบ่งเป็น faculty ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยมีหลายสาขาให้เลือกมากๆแล้วก็ครอบคลุม
ใช่ใช่ อืม
เอ่อ trade qualification เกือบทั้งหมด
อืมใช่
อืม ในขณะที่ private college เนี่ยจะเป็นสัดส่วนย่อลงมาหน่อยที่เราพูดกันถึงมหาวิทยาลัยตึกแถวหรือว่า
อืม
college ตึกแถวความจริงมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพียงแต่ว่า
ใช่ใช่
college เนี่ยเขาก็เป็นการลงทุนโดย private sector
อืม
เขาไม่สามารถที่จะแบบโหไปซื้อที่ดินขนาดใหญ่เพื่อที่จะมาสร้างตึก
อืมใช่
แบบหนึ่งชั้นหรือสองชั้นแต่ expand ไปกว้างๆได้
อืม อืม
college เหล่านี้เขาก็จะต้องไปเช่าที่แล้วก็ด้วยความที่จะทำให้มันสะดวกต่อการเดินทางสำหรับ
อืม
international student หรือว่าเด็กนักเรียนทั่วๆไปที่แน่นอนส่วนใหญ่จะไม่มีรถขับ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ย college ส่วนใหญ่ก็จะมาตั้งอยู่ในเมือง city เพื่อความสะดวกกับกับนักเรียน
อืม ใช
แล้วใน่เมืองมันก็จะไม่ได้มีพื้นที่ที่กว้างมากยกเว้น่แต่จะไปตั้งอยู่ในตึกออฟฟิศอย่างที่น้องจีบอก
ใช ใช่ใช่
โรงเรียนหนึ่งก็อาจจะมี สามสี่ชั้น
สี่เออใช
อย่าง commercial cookery เขาก็สามารถที่จะไป build commercial kitchen
่ อื ม อ่ะ
เอาไว้ในตึกได้
อืม
มีอุปกรณ์ครบครันได้แต่อาจจะไม่ได้เป็นสเกลที่ใหญ่เท่า TAFE เท่านั้นเอง
อืม อืม ใช่
อืม
เออแต่ไม่ไม่มีขาดนะเพราะว่าเขาเขาเหมือนกับว่าเขามี
อืม
structure ว่าต้องเรียนอะไรบ้างเด็กต้องมีการแบบฝึกปฏิบัติอะไรบ้างเพราะฉะนั้น
ใช่
college ไหนที่เขาแบบว่า provide course ที่แบบว่ามีเหมือนกับ TAFE เขาก็จะมี facility นั้นเหมือนกันแต่เพียงแค่แบบอาจจะสเกลที่เล็กลงมาแต่ไม่มีม่หาเออไม่มี
อืม อืม ใช
college ไหนที่จะขาดไปเลยเนาะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ทุก
อืม
college ก็จะโดยเฉพาะที่ SOL Edu แนะนำ
อืม
ก็จะมีอ่า facility ที่พร้อมแล้วก็ครบครันเหมือนกันแต่ไม่ใหญ่โตเท่า
ที่พอ ใช่
TAFE แค่นั้นเองนะคะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งที่มักจะเห็นได้ชัด แล้วก็พอเข้าใจได้ว่าทำไม TAFE ถึงราคาสูงกว่า อันนี้พี่แป้งอาจจะยกเครดิตให้ในเรื่องของ connection ใน industry ต่างๆที่ทาง TAFE มีแล้วก็อาจารย์ของ TAFE มี ถามว่าทำไมอาจจะเป็นเพราะว่า TAFE เนี่ยเขา provide trade qualification หรือว่าคอร์สที่เป็นเกี่ยวกับ vocational เกี่ยวกับสายอาชีพคล้ายๆกับสายอาชีวะบ้านเรา ให้กับคนในประเทศนี้ด้วยเด็ก domestic ของเขาด้วย แล้วก็ provide ไปให้เด็กในโรงเรียนด้วย ฉะนั้นความพร้อมในบุคลากรในเรื่องของ connection กับ industry อาจารย์ของที่ TAFE อาจจะมีมากกว่าอาจารย์ของ college ข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วก็ที่ TAFE เนี่ยแต่ถามว่าจบจบวุฒิจากที่ TAFE กับวุฒิจาก college สามารถหางานได้เหมือนกันไหม เหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่ามันได้รับการรับรองมาเท่ากัน อาจารย์ของที่ TAFE อาจจะมี connection ที่แน่นกว่าอาจารย์ที่สอนอยู่ข้างนอก อาจารย์ของที่ TAFE อาจจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการพาคนจากข้างนอกสถานที่จากคนใน industry นั้นเข้ามา recruit เด็กในสถาบันก็มีเช่นมีบริษัท engineer เข้ามาทำสัมมนาใน TAFE แล้วก็ให้เด็กสามารถสมัครงาน สามารถถามคำถาม สามารถ recruit งานใน TAFE ได้อะไรเงี้ยเขาจะมี support ตรงนี้ที่ค่อนข้างแน่นกว่า college ข้างนอกทั่วๆไป ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาของ TAFE สูงกว่า college ข้างนอก
แต่ว่าสำหรับคนที่เข้ามาฟังและกำลังเรียนอยู่ หลาย ๆ ที่หมายถึงแบบ college ข้างนอกเขาก็เริ่มมีแล้วเนาะที่แบบเป็น support student แบบ international student อะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราอาจจะต้องเข้าไปคุยเข้าไปถาม เพื่อให้เขา support ให้เรา
ใช่
อะไรอย่างนี้
ถูกต้องถึงแม้ใน TAFE เหมือนกันบางทีเขามี แต่ว่าเขาไม่ได้เดินมาหาเราตลอดเวลา
เราต้อง
เราต้องเดินไปหา student support
อืม
นั่นแหละมีอะไรอีกนะความแตกต่างอ้อเรื่องการแบ่งจ่ายค่าเทอม
อันนี้ชัดเจนมากๆใช่เอาแบบเสริมนิดนึงคือ TAFE อะเขาจะมีเปิดปิดที่ชัดเจน คือแค่สองครั้งต่อปี
ใช่ก็เลย reflect ไปที่ค่าเทอมที่ต้องจ่ายสองครั้งต่อปีก็คือช่วงต้นปีประมาณปลายเดือนมกรากับกลางปีประมาณปลายเดือนมิถุนาเราจะต้องจ่ายค่าเทอมเป็นเทอมเทอมฉะนั้นมันจะเป็นก้อนใหญ่สองเทอมในขณะที่ private college ทั่วๆไปอาจจะมี option หนึ่งปีจ่ายได้ สี่ ครั้งหรือแม้แต่
อืม
หนึ่ง ปีจ่ายเป็นรายเดือนผ่อนจ่ายรายเดือนได้
ใช่ใช่
ฉะนั้นอันนี้ก็คือถ้าใคร budget เป็นยังไง suitable กับเราแบบไหนก็สามารถเลือกได้แบบนั้นเหมือนกัน
อืม
ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่พี่เห็นก็คือ accredit program
อ่าใช่อันนี้เห็นชัด <laughs> อันนี้เห็นชัดเลย
อืมอืมอืมคอร์สหนึ่งที่พี่ยกตัวอย่างให้ได้ก็คือตัว Associate Degree in Civil
Engineering
Engineering ซึ่ง outcome ของการเรียนตัวนี้จะเป็น Civil Engineering Draft Person
อืม
เราจะเห็นได้ว่า TAFE เกือบทุกสาขา โปรแกรมของเขาได้รับการ accredit โดย Engineer Australia เลยทำให้การยื่น
อืม
Skill Assessment กับ Engineer Australia ค่อนข้างง่ายใช้วุฒิแค่อย่างเดียวก็พอ
ง่ายใช่ คือเรียนจบ ครบทุกหน่วยก็คือยื่นได้เลยใช่
อืม ใช่นะตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้ พวกเราหวังว่าในอนาคตเนี่ย private college ก็อาจจะเริ่ม
ใช่ใช่เขาก็เริ่มแล้วนะเขาก็มีมีการที่พยายามที่จะเข้ามาช่วยทางเรื่อง
กระบวนการ process ใช่
ซี ดี อาร์ อะไรต่างๆเนาะคือเนื้อแบบข้อมูลปลีกย่อยมันก็ค่อนข้างเยอะแต่เขาก็เริ่ม่มีการ
อืม ใช
movement กันเกิดขึ้นแล้วเออ
อืมใช่ใช่ก็คือตอนนี้เขาช่วยน้องๆทำ ซี ดี อาร์ แต่ว่าพี่ว่าเขากำลังเริ่ม process ที่จะทำให้โปรแกรมของเขาได้รับการ accredit
การ accredit อืม
ด้วยแหละอะไรเงี้ย
นี่
ก็ติดตามดูว่าตอนนี้ private college จะเป็นยังไงต่อไป แต่ว่าที่แน่ๆ
เนาะอืม
ถ้าใครอยากได้ หลักสูตรที่จบมา accredit โดย อี เอ
อืม
เลยก็อาจจะไม่มีทางเลือกมากยกเว้น TAFE นะคะ
อืม
อืม
อีกอีกอย่างหนึ่งที่นึกขึ้นได้ก็คือการ pathway เข้ามหาวิทยาลัยอืม
อืม
ของ TAFE นี่เขาจะเด่นเรื่องนี้เพราะว่า เอาง่ายๆเขาเป็นเขาเป็น college ของรัฐเนาะ
อืม
มันก็เลยแบบว่าสามารถ pathway ไปได้หลายที่ส่วนเป็น
อืม
college ข้างนอกเราอาจจะต้องเช็ค
อืม
อีกทีว่า
อืม อืม อืม
วิชานี้ตัวนี้เขาได้ที่ไหนบ้างหรือว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะย่อยๆไป
ใช่ถูกต้องหลักๆเลยก็คือถ้าเกิดเราเรียนหลักสูตรที่
อืม
TAFE Diploma ที่ TAFE
อืม
แล้วเรา อา อยากจะไปเรียนต่อ Bachelor ในมหาวิทยาลัย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะใช้วุฒิ Diploma จาก TAFE เป็นวุฒิที่ใช้เข้ามหาวิทยาลัยได้ ถ้าเราไม่ได้จบ
อืม
Year สิบสอง มาก่อน
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ หน่วยกิตที่เราเรียนจบมาจาก TAFE สามารถโอนเข้าได้ทุกมหาวิทยาลัย
อืม
แต่ว่าจะโอนได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับ
อืม
agreement ที่ TAFE ทำกับสถาบันนั้น
อืม
นั้นๆเอาไว้
ใช
ถ้าเกิดว่าเขามี
่
agreement ที่ ทำต่อกันไว้ว่าจบจาก TAFE ยกตัวอย่างเช่น Diploma of Business จาก TAFE
อืม
สามารถเข้าจาก TAFE Queensland สามารถเข้า Bachelor of Business ที่ คิว ยู ที โดยโอนผ่านหน่วยกิตไปได้ หนึ่ง ปีเต็ม
อืม
อันนี้เขาก็จะ publish เอาไว้ในเว็บไซต์ของ TAFE สถาสาขาต่างๆนะคะ
ใช่ อืม
น้องๆสามารถไปตรวจสอบดูได้ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นการการันตีว่าสามารถ transfer เครดิตได้เต็มจำนวนแน่นอน
อืม
แล้วก็บางสถาบันบางบางมหาวิทยาลัยสามารถทำเป็น package pathway ได้ด้วย
อืม
ก็คือขอ ซี โอ อี ออกมาจาก สองสถาบันแล้วก็ทำวีซ่าครั้งเดียว
สองสามวันทำอ่า แล้วก็เอย
Job opportunity เนี่ยขอเสริมอีกนิดนึงว่า
อืม
ไม่ว่าจะจบมาจากที่ไหนเท่าที่พี่สังเกตเห็น แล้วก็ได้สัมภาษณ์กับน้องๆ แล้วก็จากประสบการณ์ในการที่เคยหางานทำของตัวเองด้วย
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยงานในออสเตรเลียเขาจะดู โอเคเขาดูวุฒิว่าคุณมีวุฒินั้นไหม
อืม
แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เพ่งไปเท่าไหร่ว่าคุณจบจากที่ไหนมา แต่ว่าเขาจะเรียกคุณไปทำไปฝึกหรือว่าดูจากประสบการณ์ทำงานของคุณมากกว่า
อืม อ่า อืม
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจบ private college
อืม
แล้วคิดว่าเราจะมีภาษีไม่เท่ากับน้องๆที่จบ TAFE อาจจะไม่จริงถ้าตอนที่เราเรียน
อืม อืม
private college เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์แบบ paid job หรือ unpaid job volunteer
อืม
ถ้าใครทำอะไรได้ทำ
อืม
พี่แนะนำ
อืม
มันจะเพิ่ม chance ในการที่เราจะสามารถหางานได้หลังจากเรียนจบในออสเตรเลียอืม
อ่า อืม ใช่ใช่ปัจจัยเสริมค่อนข้างเยอะเพราะว่าที่ออสเตรเลียจะค่อนข้างต่างกับประเทศไทย
อืม
ที่แบบประเทศไทยอาจจะยังมีการแบบว่าดูที่สถาบันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นี่คืออย่างที่พี่แป้งบอกตั้งแต่แรกว่า
อืม อืมอืม
cost structure เนี่ยคือได้รับการ approve จาก government ทุกที่ที่เขาเปิดสอนเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะเรียนเหมือนกันเลยอาจจะอยู่ที่เราด้วยที่เราต้องไป่หาประสบการณ์ระหว่างเรียนหรือแบบเข้าสัมมนาอะไรต่างๆเนาะเออ
อืม ใช่ ใช ใช่ไม่ว่ามันจะมี chance อะไรที่โผล่เข้ามาจากในสถาบันหรือนอกสถาบัน
อืม อืม
เราต้องแบบออกไปไขว่คว้าเอาไว้ด้วยเพื่อที่เพิ่มอ่า
อืม
opportunity ของเราในการหางานในอนาคต
อืม
อืม
อ่าพี่แป้งมีอะไรอยากจะแนะนำแบบคอร์สที่อยากจะแนะนำหรือว่าอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ่าคอร์สที่อยากจะแนะนำเหรอคะ
อืม
มันค่อนข้างยากที่จะบอกน้องๆที่มาเข้ามาฟังตรงนี้ว่าจะให้เขาเลือกเรียนอะไรดี
อ่าใช่ ก็จริง
แต่ที่แน่ๆคือหนึ่งเลือกสิ่งที่เราชอบ
อืม
สิ่งที่เราจะมีใจรักที่จะทำ
ใช่ จริง จริง
สองพอเราได้สิ่งที่เราชอบมาสองสาม choice แล้วก็อาจจะไปเลือกดูว่าสิ่งที่เราชอบนั้นอะมันทำเงินให้เราไหม
อืม อืมอืม
หรือเราอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ไม่ได้โหยหาเงินก็ได้นะเว้ยอ่ะจริงๆถูกไหม
อ่า เออก็ก็ได้ใช่
เราอาจจะแบบว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่ใช่ถ้าฉันอยู่กับมันแล้วฉันจะมีความสุขไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ให้เลือกอันนั้น
อืม
นั่นแหละ ดูที่ job opportunity ว่ามันเป็นยังไงเปรียบเทียบราคาระหว่างสถาบันต่างๆเปรียบเทียบคุณภาพ
อืม อืม อืม
ของคลาสเรียน
อืม
โดยการติดต่อพี่ๆ agent เพื่อขอไป visit โรงเรียนก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่เออเอออันนี้
อืมหรือว่าไปส่อง Facebook หรือ Instagram ของโรงเรียนก็ได้
อืมจริงอันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีคือเขาจะเปิดโอกาสให้เราเกือบทุกที่เนาะขอขอเข้าไปดูได้เลย
อืม อืม ใช่เกือบทุกที่ ขอเข้าไปดูได้ใช่ โดยเฉพาะคนที่จะเลือกเรียนหลักสูตรที่ต้องใช้
อืม
facility เป็นหลักเช่น
อืม cookery อืม
Cookery Automotive Carpentry
อืม
หรือว่า Cabinet Making อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหล่านี้เราจะอย่างที่พี่บอกว่าเราจะได้เห็นว่าโอ้ของ TAFE เขาโออาอลังการขนาดไหน เมื่อเทียบกับ private college
อืม
แล้วแต่งบเราไปถึงจุดไหน
อืม
เออถ้าเราไม่ถึงแค่นี้พอไหม
อืม
หรือว่าเฮ้ยงบเราถึงเรายอมเรายอมทุ่มไปเลยดีกว่า
เออใช่
เราอยากได้แบบ
อืม
facility แบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
ก็จะช่วยในการตัดสินใจด้วยอืม
อืม อืมจริงๆบางคนอาจจะชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ แบบ class size ที่มันไม่ได้ใหญ่มาก
ใช
อ่ะอย่าง TAFE เราต้องยอมรับว่าคนเขานะมีทั้ง domestic international อาจจะใหญ่กว่า
่ ใช่ ใช
เออแต่ว่าบางมหาเออบาง
่
college อย่างเงี้ยที่เขา class size ไม่ใหญ่มันก็จะดีในแง่ของการที่เราได้เข้าไปพูดคุยกับอาจารย์ได้ง่ายขึ้น
อาจจะรู้สึกเข้าถึงง่ายขึ้นอะไรเงี้ยอืมใช่แต่ว่า domestic กับ
อืมเข้าถึงง่ายขึ้นอะไรอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
international จะเรียนแยกกัน
อ้าวจะเรียนแยกกันอยู่แล้ว
ใช่จะเรียนแยกกันอยู่แล้ว เพราะว่า trade qualification ของ
อืม
domestic เขาจะเรียนแบบเรียนยาวนานกว่า แต่เน้นทำงาน
อืมโอเค
อื มใช่ ใช่
แน
นั่นแหละ
่
อืม หวังว่าวันนี้
อืม
ข้อมูลที่พี่แป้งกับพี่คิตตี้เอามาแชร์ อาจจะช่วยน้องๆหลาย ๆ คนที่กำลังงงๆกำลังกำลังตัดสินใจว่าจะเรียนที่ไหนดี จะเรียน
อืม
TAFE หรือว่า private college ดี budget ของเราเป็นแบบไหน อาจจะเอาข้อมูลนี้ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านได้นะคะว่าแบบไหนที่
อืม
suitable กับเรา แล้วก็ถ้าใครมีคำถาม
อืม
หรือมีข้อข้องใจหรืออยากได้ข้อมูลอะไรที่อยากให้พี่แป้งกับพี่คิตตี้มาแชร์ข้อมูล Exclusive มา
อืม
หาข้อมูลเกี่ยวกับการเรียนในออสเตรเลีย หรือว่าชีวิตในออสเตรเลีย หรือว่าการตัดสินใจในการประกอบอาชีพ หรือว่าเรียนหนังสือในออสเตรเลียสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะใต้วิดีโอนี้แล้วพี่ๆจะลองไป
อืม ใช่
search ข้อมูลแล้วก็อาจจะทำเป็น
ใช่
topic ที่มาคุยกันในพอดแคสต์ต่อๆไป
ใช่ได้ นะค่ะพี่แปง
เนาะ โอเคถ้าอย่างนี้
วันนี้ครบถ้วนเนาะค่ะเออ
ครบถ้วนเนาะโอเคค่ะ แล้วเจอกันพอดแคสต์ครั้งหน้านะคะน้องๆ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย